สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะรินจะมาสาธิตวิธีการทำผักกาดดองค่ะ ผักกาดดองนะคะเป็นอะไรที่ทำไม่ยากรสชาติอร่อยนะคะ สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะไปผัดก็ได้นะคะ ไปยำก็ได้ แกงส้มก็ได้ ต้มซุปก็ดีนะคะ ทานกับข้าวต้มก็ยิ่งอร่อยค่ะ
Ingredients ส่วนผสมและเครื่องปรุงจะอยู่ตรงนี้นะครับ We're gonna put the measurements in the description box below. อัตราส่วนจะอยู่ในกล่อง description นะครับ Let's get started. เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ
เริ่มต้นจากการล้างผักกาดเขียวให้สะอาดเลยนะคะ ล้างผักกาดเขียวเนี่ยจะใช้น้ำประมาณ 4-5 น้ำเลยนะคะ เพราะผักกาดเขียวเนี่ยส่วนมากบริเวณก้านหรือลำต้นของเขาเนี่ยจะมีพวกดินทรายติดอยู่เยอะมากเลยนะคะ ถ้าหัวผักกาดเขียวของเราเนี่ยใหญ่เกินไปนะคะ สามารถหั่นครึ่งได้ แล้วก็ล้างให้สะอาด ส่วนตัวใบก็เช่นกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามันยาวเกินไปก็สามารถหั่นให้เป็นสั้นลงได้ค่ะ พอล้างผักกาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในน้ำสะอาดเนี่ยให้ใส่เกลือลงไป คนให้เข้ากันจนเกลือละลายนะคะ พอเกลือละลายเรียบร้อยแล้ว ในภาชนะใหญ่ๆเนี่ยให้ใส่ผักกาดเขียวของเรานะคะ พร้อมกับน้ำเกลือลงไป แล้วทำการกดๆขยำก็ได้นะคะ ให้ผักเขานุ่มๆหน่อย แล้วก็ใช้ถุงนะคะ หรือว่าเป็น ภาชนะอะไรก็ได้นะคะ หรือเป็นครกอะไรก็ได้ที่หนักๆเนี่ย ทับตัวผักกาดลงไปนะคะ เพื่อให้เขาจมในน้ำเกลือค่ะสำหรับถ้าจะใส่ถุงเนี่ยนะคะ ก็ make sure เลยว่าถุงของเราเนี่ยไม่ขาดหรือไม่รั่วนะคะ ผูกให้แน่น แล้วก็ปิดด้วยพลาสติกแรปเราจะแช่นะคะ ผักกาดเนี่ยอยู่ในน้ำเกลืออย่างเงี้ยนะคะ อยู่ในอุณหภูมิห้องนะคะ ไว้ทิ้งไว้ข้างนอกเนี่ยประมาณ 2 วันค่ะ หลังจาก 2 วันผ่านไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมน้ำหมักนะคะสำหรับการหมักผักกาดดองนะคะ โดยการใช้ข้าวสารนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นน้ำซาวข้าวก็ได้ หรือว่าเป็นน้ำมะพร้าวก็ได้นะคะ โดยการล้างข้าวให้สะอาดเนี่ยนะคะ ในหม้ออีกหนึ่งหม้อนะคะ มีน้ำที่เดือดพล่านอยู่ เราจะใส่ข้าวสารของเราลงไป ต้มข้าวของเรานะคะ จนบานออกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป พร้อมกับเกลือป่นนะคะ ต้มไปเรื่อยๆ พอข้าวบานเสร็จเรียบร้อยแล้วทำการปิดไฟ และทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะ จนน้ำของเราเนี่ยเย็นสนิทค่ะสำหรับภาชนะที่เราจะใช้ในการหมักผักกาดดองนะคะ ก็คือจะเป็นโหลแก้ว โหลแก้วเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะคะ เหมาะสำหรับการดองของนะคะ ดีกว่าพวกพลาสติกนะคะ วิธีการล้างนะคะก็คือใส่น้ำนะคะ ลงไปในหม้อเปิดให้เดือดพล่าน พอเดือดพล่านเรียบร้อยแล้วก็เทลงไปในโหลที่เราจะใช้หมักของ แล้วก็พยายามเขย่าเล็กน้อยให้เขาได้ร้อนทั่วนะคะทำการฆ่าเชื้อแล้วก็เทน้ำทิ้ง หลังจากนั้นเอาไปพักให้แห้งสนิทค่ะ ต่อมานะคะสำหรับตัวผักกาดดองนะคะ ที่แช่ไว้ในน้ำเกลือ 2 วันแล้วนะคะ ก็ทำการล้างกับน้ำสะอาดนะคะ จนความเค็มเขาหายไปนะคะ แล้วก็นำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ พอสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะทำการจัดใส่ขวดโหลนะคะ โดยการบีบน้ำออกให้หมดนะคะ แล้วก็นำไปเรียงในใส่ขวดโหล หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำนะคะ ที่เราทำน้ำหมักไว้แล้วเนี่ย make sure นะคะว่าน้ำหมักของเราเนี่ยต้องเย็นสนิทแล้วนะคะ ก็เทลงไป make sure ว่าให้เขาท่วมตัวผัก ถ้าไม่ท่วมทำยังไง ถ้าไม่ท่วมก็เหมือนเดิมเลย คือการใส่ถุงพลาสติกนะคะ ที่มีน้ำหนักนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปผูกให้แน่น ทำการปิดฝานะคะ เราจะทิ้งผักกาดดองของเราไว้ในโหลอย่างนี้นะคะ เป็นจำนวนเวลานะคะ ประมาณ 5 วันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะคะ ถ้าในบางประเทศนะคะ ที่อากาศยังหนาวอยู่เนี่ย ก็ต้องทิ้งไว้นานหน่อยนะคะ ของลินเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ 5 วันนะคะ เพราะว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นในช่วงนี้ หรือว่าถ้ามีแดดดีๆนะคะ สามารถนำขวดโหลของเราเนี่ยไปตากแดดไว้นะคะ ก็จะเร่งความเร็วให้ผักกาดของเราเนี่ยเปรี้ยวได้มากขึ้น แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบเปรี้ยวมากนะคะ ถ้าจะต้องการไปจิ้มน้ำพริกเนี่ยก็ 3 วันก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของเราก็ค่อยๆเอามาเช็คดูนะคะ หลังจาก 3 วันไปแล้วว่าชอบหรือยังนะคะ หลังจากที่ลินนะคะได้หมักผักกาดดองไว้แล้วเนี่ยประมาณ 5 วันนะคะ นี่นะคะก็คือหน้าตาของผักกาดดองค่ะ พร้อมใช้นะคะ จะเห็นได้ว่าเวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยน้ำนะคะก็จะเป็นสีขุ่นๆนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำใสๆนะคะ ถ้าน้ำเหนียวๆนะคะ แสดงว่าผักกาดดองของเราเนี่ยเสียนะคะ บางทีอาจจะบูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำใสๆขาวๆอย่างเงี้ยนะคะ ถือว่าใช้ได้ค่ะ เห็นไหมคะผักกาดดองเนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ เวลาเราทำเองเนี่ยนะคะ ก็กลิ่นก็จะมีกลิ่นที่หอมมากนะคะ แล้วก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายจานเลยค่ะ
And if you've made something from our recipe, don't forget to share a photo of it on Facebook, Instagram, or Twitter with the hashtag #RinsCookbook. Thanks.
เรนหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้ของเรนนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe เจอกันได้ใน Facebook Instagram Twitter และ Google Plus นะคะ
แล้วก็อย่าลืมส่งรูปภาพสวยๆที่ทุกๆคนทำตามสูตรคุณรินด้วยนะครับ ส่งมาได้ทุกระบบเลยครับ แล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กที่ RinsCookbook ด้วยนะครับ
แล้วถ้าเพื่อนๆต้องการสูตรเป็นภาษาไทยนะคะ สามารถติดตามบล็อกลินได้นะคะที่ rinscookbook.blogspot.com แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ So I hope you guys like this video. Please give this video a thumbs up, subscribe, follow me on my Facebook, Instagram, Twitter, and Google Plus, and stay tuned for new videos every week. And until next time, guys, bye!